ก่อนจะรับชมคลิปอ่านก่อนนะครับ คลิปนี้ไม่ได้เป็นคลิปชักชวนการลงทุนนะจ๊ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Kwai Channel นะครับ วันนี้เราอยู่กันในเกม Titan Hunter นะครับ เป็นเกม nft ที่ยังไม่เปิดให้บริการนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่านะครับว่าเขามีอัปเดตอะไรบ้างนะครับ ตอนนี้นะครับเกม Titan Hunter อยู่ในช่วง Demo นะครับ ก่อนหน้านี้นะครับตัวเกมก็มีการปล่อย demo ให้เพื่อนๆทดสอบกันนะครับในช่วงเดือนธันวา ซึ่ง demo อันนั้นนะครับไม่ค่อยมีอะไรหวือหวามากเท่าไหร่นะครับ ส่วนณตอนนี้นะครับมีการอัปเดต demo ล่าสุดมานะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่านะครับว่า demo อันนี้มีอะไรบ้างนะครับอ่าอันนี้เราอยู่ในตัวเกม demo แล้วนะครับ นี่นะครับเหมือนอยู่ในแบบ Metaverse เลยนะครับ <laughs> อาจจะมีการซื้อขาย land ก็ได้นะครับเนี่ย ก็อย่างแรกที่อัปเดตเลยนะครับ แผนที่นะครับ จากเดิมนะครับจะมีแค่แผนที่เกี่ยวกับเมืองต้นไม้อะไรพวกนี้นะครับ มีการเพิ่มอีกเมืองหนึ่งขึ้นมานะครับ ก็คือเมืองใต้น้ำนะครับ แต่อันนี้ผมยังเล่นปลดไปไม่ถึงนะครับ ก็เดี๋ยวจะพยายามเล่นไปให้ถึงแล้วก็มารีวิวให้ดูแล้วกันนะครับ ต่อไปนะครับที่เพิ่มเข้ามาก็คือระดับเลเวลนะครับ ด้านซ้ายมือนะครับ เพื่อนๆจะเห็นว่าณตอนนี้นะครับผมอยู่เลเวลสองนะครับ ผมสามารถรับ reward ได้นะครับ ก็เป็นทองประมาณ หนึ่งพัน แล้วก็รับไอเทมเอาไว้สำหรับ craft นะครับ ผมสามารถกดเคลมได้เลย ยิ่งเพื่อนๆเล่นไปเรื่อยๆนะครับ ก็ยิ่งปลดล็อกระดับไปเรื่อยๆนะครับ เพื่อนๆก็จะรับ damage เป็นค่าสถานะบวกเลือดบวกอะไรอย่างนี้ไปเรื่อยๆนะครับ จนกว่าเลเวลของเพื่อนๆจะตันนะครับ ซึ่งระดับเลเวลณตอนนี้นะครับค่อนข้างสูงมากเลยนะครับ เลื่อนไปเท่าไหร่ก็ยังไม่หมดสักที ก็เอาเป็นว่านะครับ เพื่อนๆสามารถเก็บเลเวลไปได้เรื่อยๆเลยนะครับสำหรับเกมนี้นะครับ ปริมาณเหรียญที่เพื่อนๆจะได้รับก็ได้เยอะขึ้นนะครับ แต่เหรียญอันนี้น่าจะเป็นเหรียญภายในเกมนะครับ เอาไว้สำหรับอัปเกรดตัวละครหรืออะไรประมาณนี้นะครับ ต่อไปนะครับเดี๋ยวเรามาดูในส่วนของการอัปเกรดดีกว่านะครับ สำหรับณตอนนี้นะครับ เปิดให้ดูอยู่สองส่วนก็คือด้านขวานะครับ การ craft item นะครับ นี่นะครับ การ craft item เราจำเป็นต้องใช้ทองตรงนี้นะครับ แล้วก็ใช้ของที่เราได้มานะครับ เราสามารถกด craft ได้เลยนะครับ ซึ่งเราสามารถ craft ได้หลายระดับเลยนะครับ แต่ละระดับนะครับก็จะมีปริมาณของที่ใช้แตกต่างกันไปนะครับ ซึ่งของที่ใช้จะมาจากการ level up จะมาจากการเล่นภารกิจไปเรื่อยๆนะครับ หรือว่าการผ่านด่านไปเรื่อยๆนั่นแหละครับ นี่นะครับ ระดับแรกก็ต้องใช้หินสีเขียวนะครับจำนวน ยี่สิบ อัน ซึ่งผมเล่นมาได้แค่หนึ่งอันนะครับ ก็ต้องเล่นไปเรื่อยๆเรื่อยๆนะครับ ยิ่งระดับสูงนะครับ ของที่ craft ก็ใช้สูงขึ้นนะครับ ซึ่งของอันนี้นะครับ ผมคิดว่าน่าจะสามารถนำไปขายได้นะครับ เดี๋ยวขอทดสอบการ craft เป็น common ก่อนแล้วกันนะครับ รอสักครู่นะครับ ในช่วงทดสอบนี่ค่อนข้างหน่วงเลยนะครับ อ้าว หลุด เอาใหม่ เอาใหม่ <laughs> นี่นะครับ craft ได้แล้วนะครับ เอ่อ ได้มาเป็นเสื้อเกราะนะครับ อ่า เดี๋ยวลองใส่ให้ดูก่อนดีกว่า อันนี้ในส่วนของกระเป๋าเรานะครับ นี่นะครับ ผมมีชุด เมื่อกี้ เมื่อกี้ผม craft ชุดเกราะมาได้ก็กดใส่ตรงนี้ได้เลยนะครับ ในส่วนของอุปกรณ์สวมใส่นะครับ เราสามารถอัปเกรดได้นะครับ โดยการคลิกที่ของชิ้นนั้นแล้วกดอัปเกรดได้เลยนะครับ ซึ่งการอัปเกรดก็จะใช้เป็นทองที่เราได้จากการเล่นแล้วก็การรับ reward อะไรพวกนี้นะครับ ซึ่งเป็นเหรียญภายในเกมเนี่ยนะครับ แต่หลุดทุกรอบเลยอะต้องกดใหม่หลายๆรอบได้เลยครับ เกมค่อนข้างหน่วงมากๆเลยนะครับ เอาใหม่ อ๋ออันนี้เมื่อกี้กด craft เบิลแน่เลย <laughs> อุปกรณ์มาสองชิ้นเลยนะครับ มีถุงมือกับเสื้อ กดอัปเกรดให้เพื่อนๆดูก่อนแล้วกันนะครับ อ่า ไม่ได้อีกแล้ว ลองอัปเกรดอาวุธแล้วกัน อ่ะ อันนี้อัปเกรดได้แล้วครับ อาวุธแต่ละอย่างนะครับ จะเพิ่มเลเวลขึ้นไปเรื่อยๆนะครับ สูงสุดของ common อยู่ที่เลเวลยี่สิบนะครับ ณ ตอนนี้ยังไม่มีไอเทมเป็น rarity อื่นเลยนะครับ ก็เดี๋ยวจะโชว์เป็น common ก่อนแล้วกันนะครับ ยิ่งอัพเพิ่มเท่าไหร่นะครับ ปริมาณโกก็ยิ่งใช้เพิ่มมากขึ้นนะครับ <laughs> โคตรหน่วงเลยครับตอนนี้ นี่นะครับผมอัปเกรดไปเสร็จเรียบร้อยแล้ว ต่อไปนะครับ เดี๋ยวเรามาลองเล่นให้ดูกันดีกว่านะครับ การเล่นก็เหมือนเกมทั่วไปนะครับ สามารถเล่นใน iOS หรือ Android ก็ได้นะครับ หรือบน พี ซี ก็ได้นะครับ ใช้โปรแกรมจำลองเอานะครับ วิธีการเล่นนะครับ เพื่อนๆจำเป็นที่ต้องใช้ ห้า Energy นะครับ Energy นะครับ จะอยู่ด้านนี้นะครับ มันจะรีทุกๆประมาณ สิบ นาทีมั้งครับ แต่ผมยังไม่รู้เลยว่ารีอาจจะเป็นปริมาณทุกๆ สิบ นาที ห้า Energy ก็ได้นะครับ ผมยังไม่ได้สังเกตตรงนี้เลย เดี๋ยวผมมาเล่นให้ดูก่อนแล้วกันนะครับวิธีการเล่นก็ไม่ยากนะครับ อันนี้จะเป็น skill ให้เราใช้นะ กด Space Bar ในการใช้นะครับ skill หรือเพื่อนจะคลิกตรงนี้ก็ได้นะครับ มันก็ใช้เหมือนกันนะครับ เวลาในการยิงแต่ละครั้งนะครับ จำเป็นต้องหยุดตัวละครก่อนนะครับ ระบบจะยิงให้อัตโนมัตินะครับ ไอเทมแต่ละอย่างนะครับ จะเด้งเข้าตัวเราเองนะครับ หลังจากที่เราจบด่านนั้นๆนะครับ แล้วก็จะมี map ถัดไปโผล่ขึ้นมานะครับ ก็ให้เพื่อนเดินไป map ถัดไปได้เลยนะครับ เกมก็เป็นแนวแบบเล่นเพลินๆได้นะครับเหมือนเกมนี้จาก White Paper จะมีการรับ Scholar มาเล่นเกมนี้ด้วยนะครับ ก็เดี๋ยวรอติดตามตอนที่แบบเกมเปิดอีกทีแล้วกันนะครับ ว่า Scholar จะมาเล่นได้ไหม หรือว่าจะมีอะไรเพิ่มเติมไหมนะครับ แต่ตอนนี้นะครับหน่วงมากๆเลยนะครับ กว่า map ถัดไปจะโผล่ขึ้นมาค่อนข้างใช้ระยะเวลานิดนึงนะครับ เพื่อนๆสามารถมาลองทดสอบได้นะครับใน iOS หรือ Android นะครับ เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ดาวน์โหลดไว้ให้ใต้คลิปนะครับ อ่า map ถัดไปมาแล้ว <laughs> ค่อนข้างใช้ระยะเวลาในการเล่นใช้ฝีมือหน่อยนะครับ ใครที่แบบฝีมือน้อยๆก็ <laughs> จ้าง Scholar เลยครับ นี่นะครับ หลังจากที่ลูกกระสุนหมดต้องมี reload กระสุนด้วยนะครับ ระหว่าง reload เราสามารถเดินได้นะ บางด่านก็รี map ไว บางด่านก็รีช้า แต่ไม่มีแบบ skill แบบเก็บตาม map เลยนะครับ เช่นแบบตี heal ยิงกระจายอะไรพวกนี้ผมยังไม่เห็นเลยนะครับ นี่นะครับจะได้เหรียญได้ไอเทมมาใช้ครับอ่าทุกๆห้าด่านน่าจะเป็นบอสนะครับ นี่ด่านที่ห้าแล้ว เจอกับบอสจระเข้ <laughs> ท่าเคาะกระสุนน่ารักดีนะครับ พยายามเดินหลบเอาครับ บอสตัวแรกไม่ค่อยมีอะไรมากครับ ลีลาซะด้วยกว่าจะตาย นี่นะครับจะมีสกอร์ให้ด้วยนะครับ เกมนี้นะครับมีระบบจัด ranking ด้วยนะครับ น่าจะได้ reward แต่ยังไม่ได้รู้ว่ารายละเอียดเท่าไหร่นะครับ ว่า ranking จัดยังไง reward ยังไงนะครับ แต่เมื่อจบด่านบอสก็จะมีการ save point ด้วยนะครับว่า ranking เท่าไหร่ <laughs> รอด่านใหม่ค่อนข้างนานเลยครับ เท่าที่ดูนะครับ เวลาเล่นก็ไม่ค่อยยากเท่าไหร่นะครับ อาจจะต้องใช้สมาธินิดนึง แต่รูปแบบตัวเกมไม่น่าจะยากมากนะครับ เพื่อนๆสามารถทดลองเล่นกันได้นะครับ ใครที่ชื่นชอบเกมแนว Play to Earn นะครับ เกมนี้น่าจะเหมาะกับเพื่อนๆนะครับ แต่น่าจะไม่เหมาะกับสาย Click to Earn นะครับ แต่ถ้าหาก reward มันคุ้มค่าก็น่าสนใจเหมือนกันนะครับสำหรับการลงทุนเกมนี้นะครับ แต่เกมนี้กว่าจะเปิดอีกน่าจะสักพักใหญ่ๆแล้วครับ บอสตัวที่สองแล้วครับ โอ้โห ค่อนข้างยากเลยนะครับด่านนี้ <laughs> ผมได้สูงสุดแค่สิบด่านเองนะครับตอนนี้ อันนี้คือรางวัลที่ผมได้นะครับในการเล่นหนึ่งรอบ ตัวเลขมันไม่ค่อยชัดเลยนะครับ ก็สำหรับเกม Titan Hunter นะครับ ถ้าหากเพื่อนคนไหนนะครับ สนใจที่จะลองเล่น Test Demo นะครับ สามารถกดคลิกที่ลิงก์ด้านล่างได้เลยนะครับ เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ทดสอบเอาไว้ให้เพื่อนๆนะครับ ก็เดี๋ยวตัวเกมเปิดหรืออะไรยังไงนะครับ เดี๋ยวจะมีอัปเดตเรื่อยๆนะครับ ผ่าน Facebook Fanpage นะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับ เดี๋ยวจะมาอัปเดตประมาณเท่านี้ก่อนแล้วกันนะครับ ถ้าหากเพื่อนมีคำถามสงสัยตรงไหนหรือให้ทำคลิปอะไรเพิ่มเติมสามารถคอมเมนต์กันเข้ามาได้เลยนะครับ หรือว่าต้องการที่จะทักแชทส่วนตัวอะไรอย่างนี้นะครับ สามารถทักมาที่ช่องแฟนเพจได้เลยนะครับ ถามข้อมูลเกี่ยวกับ nft ได้หลายเรื่องเลยนะครับ ยังไงก็สามารถทักมาคุยกันได้นะครับ ก็แล้วเจอกันใหม่ในคลิปถัดไปนะครับ บ๊ายบาย คลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ